สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่งกันนะครับ จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผม มีฝนตกหนักมากช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบหก ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบหก และหิมะตกหนักช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้า ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเขตจับกันเลย มาดูที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมนะครับผม สภาพอากาศฝนตกหนักมาก โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพอากาศหิมะตกหนักกันเลยครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักมากนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักกันเลยครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย